บาปที่หนักที่สุด ไม่ใช่การทำร้ายใครไม่ใช่การโกงใคร แต่คือการหลอกตัวเอง เพราะเมื่อเราหลอกใครสักคนเขาอาจจะรู้ทันและเดินออกไปจากชีวิตเรา แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเราจะไม่มีวันรู้ความจริงที่แท้จริงเลย และจะติดอยู่ในความฝันลวงตาที่เราสร้างขึ้นเอง คนเรามักชอบบอกว่าฉันไม่เป็นไรทั้งที่หัวใจแตกสลาย บอกว่าฉันมีความสุขทั้งที่ภายในเต็มไปด้วยความทุกข์ บอกว่าฉันให้อภัยแล้วทั้งที่ยังเก็บความเจ็บปวดไว้ทุกคืน การหลอกตัวเองอาจดูเหมือนเป็นเกราะป้องกันความเจ็บ แต่มันกลับกลายเป็นคุกที่กักขังเรา ทำให้เราไม่กล้าเผชิญความจริง ทำให้เราไม่กล้าเดินออกจากสิ่งที่ทำร้ายหัวใจเราอยู่ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแท้จริงแล้วเราอยากได้อะไร เราจะสับสนว่าความสุขของเราคืออะไร และอาจถึงวันที่เรามองกระจกแล้วไม่รู้จักคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า การโกหกใครสักคนอาจทำให้เขาเจ็บปวด แต่การโกหกตัวเองคือการทำลายชีวิตทั้งชีวิต เพราะมันพรากความจริงไปจากเรา พรากความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และพรากเส้นทางที่จะพาเราไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ ในทางธรรมการรู้จักความจริงคือประตูสู่การตื่นรู้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่แน่นอนไม่จีรัง การยอมรับความจริงแม้มันจะเจ็บปวด แต่จะทำให้เรามีโอกาสเดินไปข้างหน้าอย่างแท้จริง การยอมรับความจริง อาจทำให้เราร้องไห้ อาจทำให้เราเจ็บปวด แต่นั่นคือความเจ็บที่พาเราไปสู่การเยียวยา พาเราไปสู่การเริ่มต้นใหม่ แต่การหลอกตัวเอง จะทำให้เรายิ้มทั้งน้ำตา หัวเราะทั้งที่ข้างในร้องไห้ และใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดที่เราเป็นคนสร้างเอง เพราะฉะนั้น ถ้าอยากพ้นจากบาปที่หนักที่สุด เราต้องเริ่มจากการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ถามตัวเองตรงๆว่า ฉันเจ็บตรงไหน ฉันทุกข์เรื่องอะไร ฉันกำลังโกหกตัวเองอยู่หรือเปล่า เมื่อกล้าพูดความจริงกับตัวเอง ชีวิตเราจะเบาขึ้นทันที แม้ความจริงนั้นจะทำให้เจ็บ แต่มันคือการเจ็บเพื่อปลดปล่อย ไม่ใช่การเจ็บเพื่อกักขัง จงจำไว้เสมอว่า ไม่มีใครหลอกเราได้เจ็บปวดเท่ากับที่เราหลอกตัวเอง และจงเริ่มวันนี้ ด้วยการซื่อสัตย์กับหัวใจของเราเอง บาปที่หนักที่สุด ไม่ใช่การฆ่าไม่ใช่การลัก ไม่ใช่การประพฤติผิดทางกายหรือวาจา แต่คือการหลอกตัวเอง เพราะเมื่อเราหลอกใครสักคนเขาอาจจะเสียใจอาจจะร้องไห้และอาจจะเดินออกไปจากชีวิตเรา แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเราไม่ได้ทำร้ายแค่ความสัมพันธ์เรากำลังทำลายทั้งชีวิตทำลายทั้งจิตใจและทำลายทั้งเส้นทางแห่งการหลุดพ้นของเราเอง ลองหยุดฟังหัวใจของตัวเองสักครู่ เรามักบอกว่าฉันไม่เป็นไรทั้งที่ข้างในกำลังเจ็บปวด เรามักบอกว่าฉันโอเคทั้งที่ความจริงเราแทบจะล้มลงไปแล้ว เรามักยิ้มให้คนอื่นแต่ภายในกลับเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาที่ไม่เคยมีใครเห็น นั่นแหละคือการหลอกตัวเอง การหลอกตัวเองคือการปิดตาไม่ให้เห็นความจริง คือการสร้างกำแพงขึ้นมากั้นหัวใจ เป็นการใช้คำโกหกเล็กๆปลอบประโลมจิตใจ เพื่อไม่ให้เผชิญหน้ากับความเจ็บที่แท้จริง แต่ยิ่งเราหลอกตัวเองนานเท่าไหร่ กำแพงที่เราสร้างขึ้นก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และยิ่งสูงขึ้นเราก็ยิ่งหลงอยู่ในความมืด จนลืมไปแล้วว่าความจริงที่เราพยายามหนีไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่ตรงนั้นรอให้เราหันกลับไปเผชิญ หลายครั้งเราหลอกตัวเองว่าเรามีความสุข ทั้งที่ความสุขนั้นเกิดขึ้นเพียงเปลือกนอก รอยยิ้มบนใบหน้าไม่ได้บอกความจริงในใจ เรายังทุกข์เรายังเศร้าเรายังเหนื่อย แต่เราก็ยังพูดซ้ำๆว่าฉันโอเค จนวันหนึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังโอเคจริงๆหรือแค่บังคับตัวเองให้เชื่อในคำโกหกนั้น นี่คือบาปที่หนักที่สุดเพราะมันคือการไถ่รถต่อหัวใจของตัวเอง เราหลอกใครสักคนเขาอาจจะรู้ความจริง เขาอาจจะให้อภัยหรือเขาอาจจะจากไป แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเราจะไม่มีวันรู้ว่าความจริงที่เราหนีคืออะไร เราจะใช้ชีวิตอยู่กับความลวงที่เราสร้างขึ้น และความลวงนั้นจะกัดกินวิญญาณของเราไปทีละน้อยโดยที่เราไม่เคยรู้ตัว ลองคิดดูเถิด เวลาที่เราปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรทั้งที่มันเป็น เวลาที่เราบอกตัวเองว่าฉันเข้มแข็งทั้งที่แท้จริงเรากำลังอ่อนล้า เวลาที่เรายืนยันกับตัวเองว่าฉันให้อภัยแล้วทั้งที่ข้างในยังคงเจ็บอยู่ทุกคืน ทุกประโยคทุกคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่การเยียวยาแต่คือการซ่อนบาดแผลไว้ใต้พรม และเมื่อวันหนึ่งบาดแผลนั้นเน่าเปื่อยมันจะกัดกินเราเจ็บปวดกว่าที่เคย ทำไมเราจึงกลัวที่จะยอมรับความจริง เพราะความจริงบางครั้งมันโหดร้ายเกินกว่าที่หัวใจจะรับไหว ความจริงอาจทำให้เราร้องไห้ ความจริงอาจทำให้เรายอมรับว่าเราล้มเหลว ความจริงอาจทำให้เราต้องเผชิญกับความสูญเสียที่เราไม่อยากเจอ แต่การไม่ยอมรับความจริงไม่ได้ทำให้มันหายไป มันเพียงซ่อนอยู่ในเงามืดรอวันที่จะโผล่ออกมา และวันนั้นมันจะโผล่มาอย่างรุนแรงกว่าที่เราคิด นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อเราหลอกตัวเองนานๆเข้า เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไร เราจะหลงทางไม่รู้จักหัวใจของตัวเอง จนสุดท้ายเราอาจมองกระจกแล้วไม่รู้จักคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า การหลอกตัวเองไม่ได้ฆ่าเราในทันที แต่มันกัดกินเราทีละน้อย เหมือนยาพิษที่ค่อยๆแทรกซึม ทำให้เราหลงวนในความสุขจอมปลอม และปิดกั้นไม่ให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าความจริงคือสิ่งสูงสุด การรู้จักความจริงคือหนทางแห่งการตื่นรู้ แต่ถ้าเราหลอกตัวเองเราก็กำลังหันหลังให้กับความจริง เรากำลังเดินหนีจากแสงสว่าง และจมลงไปในความมืดที่เราสร้างขึ้นเอง การหลอกคนอื่นคือการทำให้เขาเจ็บ แต่การหลอกตัวเองคือการทำลายชีวิตทั้งชีวิต ทำให้เราติดอยู่ในคุกที่ไม่มีประตูออก เพราะกุญแจอยู่ในมือเราแต่เรากลับเลือกจะซ่อนมันไว้ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ถูกขัง
ทั้งที่จริงๆแล้ว เรากำลังจมอยู่ในกรงขังที่เราสร้างขึ้นเอง จงลองถามตัวเองในคืนนี้ ว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ว่าเรากำลังใช้คำโกหกเล็กๆมาปลอบหัวใจตัวเองอยู่ไหม ว่าเรากำลังบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรทั้งที่หัวใจแตกสลายหรือเปล่า ถ้าใช่จงหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดโกหกตัวเอง หยุดสร้างกำแพงแห่งความลวง แล้วหันกลับมาเผชิญความจริง เพราะความจริงแม้จะทำให้เราเจ็บ แต่มันคือการเจ็บที่นำไปสู่การเยียวยา คือการเจ็บที่พาเราไปสู่การปลดปล่อย คือการเจ็บที่ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แต่การหลอกตัวเอง จะทำให้เราเจ็บอยู่เรื่อยๆ เจ็บอยู่ในความมืด เจ็บอยู่ในเงาที่เราเป็นคนสร้าง และไม่เคยได้ออกไปพบกับแสงสว่างเลย ไม่มีใครหลอกเราได้เจ็บปวด เท่ากับที่เราหลอกตัวเอง นี่คือบาปที่หนักที่สุด เพราะมันไม่เพียงทำลายปัจจุบันของเรา แต่มันยังทำลายอนาคต และทำให้เราไม่อาจเข้าถึงความหลุดพ้นที่แท้จริงได้เลย การหลอกตัวเอง คือการสร้างภาพลวงขึ้นมาปกปิดความจริง เป็นการเอาคำพูดบางคำมาปลอบใจ เป็นการทำให้ตัวเองเชื่อในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง หลายครั้งเราทำไปโดยไม่รู้ตัว เราคิดว่าเรากำลังปกป้องหัวใจ
เราคิดว่าเรากำลังทำให้ตัวเองเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้วเรากำลังวางยาชีวิตของตัวเองทีละน้อย เพราะเมื่อเราไม่ยอมรับความจริง เราก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ไม่อาจเติบโต และไม่อาจก้าวไปสู่หนทางใหม่ที่ดีกว่า การหลอกตัวเองไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่เสมอไป มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆที่เราพูดกับตัวเองทุกวัน บอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่หัวใจแตกสลาย บอกว่าฉันโอเคทั้งที่แทบหายใจไม่ออก บอกว่าฉันลืมแล้วทั้งที่น้ำตายังไหลอยู่ทุกคืน นี่คือการหลอกตัวเองที่ทำให้เราติดอยู่ในความทุกข์ บางคนทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แต่บอกตัวเองว่าเขายังรักฉัน ทั้งที่ความจริงคือหัวใจอีกฝ่ายได้จากไปนานแล้ว บางคนทนอยู่ในงานที่กดดันทุกวัน แต่บอกตัวเองว่าฉันทำได้ ทั้งที่ทุกเช้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและน้ำตาที่ไม่มีใครเห็น นี่ไม่ใช่ความกล้าหรือความอดทน แต่มันคือการปิดบังความจริงไม่ให้ตัวเองเห็น และเมื่อเราหลอกตัวเองบ่อยๆ เราจะเริ่มเชื่อว่าคำโกหกนั้นคือความจริง เราจะเริ่มชินกับการซ่อนความเจ็บ จนสุดท้ายเราไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป การหลอกตัวเองคือการไถ่รถต่อจิตวิญญาณของตัวเอง
คือการบอกหัวใจว่าฉันไม่ฟังเสียงเธอ คือการบังคับให้หัวใจต้องเงียบทั้งที่มันร้องตะโกนสุดเสียง คือการทำลายสะพานระหว่างความจริงและความรู้สึก ในทางธรรมะการหลอกตัวเองคือการปิดกั้นการเห็นตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าสอนว่าสัจจะคือความจริง ความจริงคือหลักฐานของการพ้นทุกข์ แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเรากำลังปฏิเสธสัจจะ เรากำลังปฏิเสธธรรมะที่แท้จริง เรากำลังสร้างม่านหมอกมาปิดตาไม่ให้มองเห็นทางออกจากความทุกข์ ลองพิจารณาดูให้ดี เมื่อเราเจ็บปวดแต่บอกกับตัวเองว่าฉันไม่เจ็บ เราไม่ได้กำลังเข้มแข็งแต่เรากำลังหลบหนี เมื่อเราเสียใจแต่เรายืนยันว่าฉันลืมได้แล้ว เราไม่ได้กำลังปล่อยวาง แต่เรากำลังสะสมความเจ็บไว้ในใจ เมื่อเราล้มเหลวแต่เราบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง เราไม่ได้กำลังแก้ปัญหาแต่เรากำลังผลักความจริงไปไว้ข้างหลังแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละคือการหลอกตัวเองในรูปแบบที่แยบยลที่สุด มันทำให้เราดูเหมือนเข้มแข็ง แต่มันทำให้หัวใจเราค่อยๆอ่อนแรง มันทำให้เรายิ้มต่อหน้าโลก แต่ร้องไห้อยู่ในความมืดที่ไม่มีใครเห็น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังแสดงหรือกำลังเป็นจริง เราจะไม่รู้ว่าเรายิ้มเพราะเรามีความสุขจริงๆ หรือยิ้มเพราะเราหลอกตัวเองให้เชื่อว่ามีความสุข เหมือนนักแสดงที่สวมบทบาทจนลืมไปว่าตัวเองคือใคร เหมือนคนหลงทางที่เดินวนอยู่ในป่าจนไม่รู้ทิศเหนือใต้ และเหมือนนกที่อยู่ในกรงนานเกินไปจนคิดว่ากรงนั้นคือโลกทั้งใบ นี่คือสภาพของจิตใจที่หลอกตัวเอง มันไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริง แต่มันคือเงาชีวิต คือการดำรงอยู่อย่างเลื่อนลอย โดยไม่เคยสัมผัสความจริงเลยแม้แต่น้อย การหลอกตัวเองบางครั้งมาในรูปแบบของความหวังลวง เราบอกตัวเองว่าเขาจะกลับมาทั้งที่รู้ว่าเขาไม่มีวันกลับมา เราบอกตัวเองว่ามันจะดีขึ้นทั้งที่เรายังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย เราบอกตัวเองว่าฉันต้องทนทั้งที่หัวใจเราแทบแตกสลาย ความหวังเป็นสิ่งที่ดีถ้ามันอยู่บนพื้นฐานของความจริง แต่ความหวังที่เกิดจากการหลอกตัวเองมันไม่ใช่ความหวัง มันคือความฝันลวงที่จะทำให้เราจมอยู่กับความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า การหลอกตัวเองยังมาในรูปแบบของการเปรียบเทียบ เราบอกตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยฉันก็ยังดีกว่าคนนั้น แต่ในความจริงเรากำลังทุกข์ การเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้เราหายเจ็บ มันเพียงทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์ของเรายังเบากว่าคนอื่น แต่ในใจเราก็ยังแบกความเจ็บนั้นไว้เหมือนเดิม และการหลอกตัวเองที่ร้ายแรงที่สุด คือการบอกตัวเองว่าฉันมีความสุขทั้งที่เราไม่มี เพราะเมื่อเราหลอกตัวเองว่าเรามีความสุข เราจะไม่พยายามค้นหาความสุขที่แท้จริง เราจะติดอยู่กับรอยยิ้มปลอมๆที่ไม่เคยเยียวยาอะไรเลย ในที่สุดชีวิตเราก็จะกลายเป็นละคร ทุกวันคือการแสดง ทุกคำพูดคือบทบาท ทุกการยิ้มคือหน้ากาก และหัวใจเราก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความจริงคือสิ่งที่ปลดปล่อย แต่การหลอกตัวเองคือโซ่ตรวนที่พันธนาการจิตวิญญาณ เราจะไม่มีวันพบอิสรภาพตราบใดที่เรายังโกหกหัวใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จักคำว่าความจริง เราต้องกล้ายอมรับว่าเราเคยโกหกตัวเอง เราต้องกล้ามองหน้าตัวเองในกระจกแล้วบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากให้มันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่ฉันบังคับให้มันดูดี แต่คือสิ่งที่มันเป็นจริงๆ
ความจริงอาจทำให้เราร้องไห้ ความจริงอาจทำให้เราทรุดลงกับพื้น แต่ความจริงจะไม่ทำให้เราหลงทาง เพราะเมื่อเราเห็นความจริงเราก็จะเห็นทางออก เมื่อเราไม่หลอกตัวเองเราก็จะเริ่มเข้าใจหัวใจตัวเอง และเมื่อเราเข้าใจหัวใจตัวเองเราก็จะเดินไปบนเส้นทางแห่งการเยียวยา การหลอกตัวเองไม่ใช่เกราะกำบัง มันคือกำแพงที่กักขังเรา การซื่อสัตย์กับหัวใจต่างหากที่คือกุญแจปลดล็อก และความจริงแม้จะเจ็บแต่มันคือแสงสว่างที่พาเราออกจากความมืด เพราะฉะนั้นจงอย่าหลอกตัวเอง เพราะการหลอกตัวเองคือการทำลายชีวิตที่แท้จริง คือการตัดขาดเราจากความสุขที่เราควรจะได้สัมผัส และคือบาปที่หนักที่สุดที่เรากำลังทำกับตัวเราเอง เมื่อเราหลอกใครสักคนเขาอาจเสียใจเขาอาจร้องไห้เขาอาจผิดหวังและเดินจากเราไป แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเราจะต้องอยู่กับความลวงนั้นทุกวันทุกคืน ไม่มีวันหลีกหนี ไม่มีวันปลดปล่อย นี่คือผลลัพธ์ที่หนักที่สุดของการหลอกตัวเอง มันเริ่มต้นอย่างเงียบๆ เราอาจจะคิดว่าเป็นเพียงการปกป้องหัวใจ เราคิดว่าเป็นเพียงวิธีทำให้เราไม่เจ็บ แต่จริงๆ แล้วทุกครั้งที่เราหลอกตัวเองมันคือการวางยาชีวิต
คือการหยดพิษลงไปในจิตใจทีละน้อย แรกๆเราอาจไม่รู้สึกอะไร เราคิดว่าเรายังยิ้มได้เรายังหัวเราะได้เรายังทำงานได้ตามปกติ แต่ลึกๆข้างในหัวใจเริ่มหนักขึ้นทีละน้อย เหมือนเรากำลังแบกก้อนหินก้อนเล็กๆไว้บนบ่า วันแล้ววันเล่าก้อนหินเล็กๆนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นภูเขาที่บดบังแสงสว่างในชีวิต แล้ววันหนึ่งเราจะพบว่าเราแทบจะเดินต่อไปไม่ไหว ผลลัพธ์แรกของการหลอกตัวเองก็คือความสับสนในหัวใจ เราจะไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความฝันที่เราสร้าง เราจะไม่รู้ว่าเรารักใครจริงๆ หรือแค่หลอกตัวเองว่ารัก เราไม่รู้ว่าเรามีความสุขจริงๆ หรือแค่โกหกตัวเองเพื่ออยู่รอด เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเจ็บที่เราซ่อนมันลึกแค่ไหน เมื่อความสับสนเกิดขึ้นเราก็จะเริ่มไม่มั่นใจในทุกอย่าง ตัดสินใจผิดซ้ำๆ เดินผิดทางซ้ำๆ และวงเวียนอยู่กับความทุกข์ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นเอง ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งของการหลอกตัวเองคือการเสียเวลาในชีวิต เพราะตราบใดที่เรายังไม่ยอมรับความจริง เราจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เราจะทนอยู่ในที่เดิมๆทั้งที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เราจะทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเรา เราจะทนทำงานที่ไม่รักไม่สุขสักวันเดียว เราจะทนใช้ชีวิตที่ไม่ใช่ของเรา เพียงเพราะเราหลอกตัวเองว่ามันโอเค แต่เวลาชีวิตนั้นไม่เคยรอใคร ทุกนาทีที่เราหลอกตัวเอง คือทุกนาทีที่เราสูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ เมื่อวันเวลาผ่านไปเราจะหันกลับมาแล้วถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงเสียเวลามากมายกับสิ่งที่ไม่เคยมีความสุขเลย และสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือ บางครั้งเรารู้ความจริงอยู่ลึกๆในใจ แต่เรายังเลือกที่จะโกหกตัวเอง เรารู้ว่าเราทุกข์ แต่เรายังพูดว่าฉันมีความสุข เรารู้ว่าเขาไม่รักเราแล้ว แต่เรายังพูดว่าเขายังรัก เรารู้ว่าเราเหนื่อยจนแทบตาย แต่เรายังพูดว่าฉันเข้มแข็ง การรู้ความจริงแต่ไม่ยอมรับ นี่คือการทำมารหัวใจตัวเองอย่างที่สุด ผลลัพธ์อีกข้อหนึ่งของการหลอกตัวเองคือ การปิดกั้นการเติบโตของจิตใจ เพราะเมื่อเราหลอกตัวเองเรากำลังปฏิเสธบทเรียนของชีวิต เรากำลังหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่แท้จริง แต่แท้จริงแล้วความเจ็บปวดคือครู ความจริงคือครู ถ้าเราหนีจากมันเราก็จะไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย เราจะติดอยู่ที่เดิม เหมือนคนที่เดินอยู่ในห้องมืดแล้วปฏิเสธที่จะเปิดไฟ เราจะชนกำแพงซ้ำๆ ล้มลงซ้ำๆ บาดเจ็บซ้ำๆ ทั้งที่แค่กล้าเปิดไฟเพียงครั้งเดียวเราก็จะเห็นทางออก การหลอกตัวเองยังทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะเมื่อเราหลอกตัวเองเราก็จะหลอกคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เราจะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่เรา เราจะยิ้มทั้งที่ข้างในร้องไห้ เราจะพูดทั้งที่ใจคิดอีกอย่าง และเมื่อคนรอบตัวรู้สึกได้ว่าเราปลอม เขาจะค่อยๆถอยออกไปทีละคน จนสุดท้ายเราอาจเหลือเพียงตัวเองที่ยังยืนอยู่ท่ามกลางความลวง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการหลอกตัวเองก็คือการสูญเสียตัวตน เราจะไม่รู้ว่าเราคือใครอีกต่อไป เราจะกลายเป็นนักแสดงที่สวมหน้ากากตลอดเวลา จนลืมไปว่าใบหน้าที่แท้จริงของเราหน้าตาเป็นอย่างไร เราจะถามตัวเองว่าฉันอยากได้อะไร แต่จะไม่มีคำตอบ เราจะถามว่าฉันมีความสุขหรือยังแต่จะไม่รู้สึกอะไร เราอาจจะหัวเราะแต่ไม่รู้ว่าหัวเราะเพราะอะไร เราอาจจะร้องไห้แต่ไม่รู้ว่าร้องไห้เพราะอะไร ชีวิตจะกลายเป็นเพียงเงา ไม่มีความหมาย ไม่มีจุดหมาย และเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่เราไม่อาจอธิบาย พระพุทธเจ้าสอนว่าความจริงคือสิ่งสูงสุด
การเห็นความจริงตามความเป็นจริงคือหนทางสู่การหลุดพ้น แต่เมื่อเราหลอกตัวเองเรากำลังเดินออกห่างจากธรรม เราเลือกที่จะปิดตาไม่มองสัจจะ และยอมอยู่ในความมืดอย่างสมัครใจ นี่คือบาปที่หนักที่สุด เพราะมันไม่เพียงทำให้เราติดอยู่ในความทุกข์ แต่มันยังตัดโอกาสไม่ให้เราก้าวไปสู่การพ้นทุกข์ มันทำให้เราหลงทาง ทำให้เราหลงวน และทำให้เราสูญเสียทั้งเวลาทั้งหัวใจทั้งโอกาสของชีวิต การหลอกตัวเองคือการทำลายชีวิตจากข้างใน ไม่ใช่การถูกทำร้ายจากคนอื่น แต่คือการฆ่าตัวตนของตัวเองอย่างช้าๆ เราคิดว่าเรากำลังป้องกันหัวใจจากความเจ็บ แต่จริงๆแล้วเรากำลังทำร้ายหัวใจด้วยมือของเราเอง ลองถามตัวเองเถอะ เรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์เพราะรักจริงๆหรือเพราะกลัวความว่างเปล่า เรากำลังทำงานนี้เพราะรักจริงๆหรือเพราะไม่กล้ายอมรับว่ามันไม่ใช่ทางเรา เรากำลังยิ้มเพราะสุขจริงๆหรือเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรากำลังร้องไห้ ถ้าเรากล้าตอบตรงๆเราจะรู้เลยว่าเราหลอกตัวเองมานานแค่ไหน และผลลัพธ์ของการหลอกตัวเองก็คือความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ไม่มีใครทำร้ายเราได้มากเท่ากับที่เราทำร้ายตัวเอง ไม่มีใครโกหกเราได้เจ็บปวดเท่ากับที่เราหลอกตัวเอง ไม่มีใครขังเราได้แน่นหนาเท่ากับที่เราสร้างคุกขึ้นมาขังใจตัวเอง นี่คือผลลัพธ์ของการหลอกตัวเอง ชีวิตที่ว่างเปล่า หัวใจที่แตกสลาย และวิญญาณที่ไม่เคยได้สัมผัสกับความจริง ไม่ว่าเราจะพยายามปิดตาแค่ไหนไม่ว่าเราจะหลอกตัวเองมากเพียงใดไม่ว่าเราจะพยายามสร้างเรื่องราวสวยหรูขึ้นมาเพียงใด ความจริงก็คือสิ่งที่หนีไม่พ้น ความจริงเหมือนเงาที่ตามเรามาตลอดเวลา กลางวันก็อยู่ กลางคืนก็อยู่ ไม่ว่าหลบไปทางไหนมันก็ยังติดตามเราอยู่เสมอ บางครั้งเราไม่อยากยอมรับความจริง เพราะมันทำให้เจ็บ มันทำให้เราต้องเสียคนที่เรารัก มันทำให้เราต้องยอมรับว่าชีวิตนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง มันทำให้เราต้องปล่อยมือจากสิ่งที่เราอยากเก็บเอาไว้ แต่ต่อให้เราหันหลังนี้ต่อให้เราหลับตาต่อให้เราสร้างกำแพงบังไว้ความจริงก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นรอให้เราเผชิญหน้า ผลของการหนีความจริงก็คือการทรมานตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราจะต้องเหนื่อยกับการโกหก เราจะต้องเหนื่อยกับการสร้างโลกปลอมๆขึ้นมาปิดบัง
และทุกครั้งที่เราพยายามปิดบังเรากำลังสร้างความเจ็บปวดใหม่ๆซ้อนทับลงไปเรื่อยๆ เหมือนคนที่พยายามเอามือกดน้ำไว้ในถัง ตอนแรกมันอาจสงบ แต่น้ำไม่เคยหายไป มันยังอยู่ตรงนั้น และเมื่อใดที่เราเหนื่อยจนปล่อยมือ ความจริงก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่เคย ความจริงเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นเพราะมันคือธรรมชาติของชีวิตเราอาจจะปิดตาไม่มองความแก่ แต่ร่างกายก็ยังคงแก่ลงทุกวัน เราอาจจะปฏิเสธความเจ็บป่วย แต่ความเจ็บป่วยก็ยังคงเกิดขึ้นตามกาลเวลา เราอาจจะหนีความตาย แต่สุดท้ายแล้วไม่มีใครหนีพ้นความตายได้เลย นี่คือความจริงที่แท้จริงของชีวิต เมื่อเรายอมรับความจริงเราอาจจะร้องไห้ เราอาจจะเจ็บปวด เราอาจจะต้องเสียสิ่งที่เรารักไป แต่การยอมรับความจริงคือการเปิดประตูสู่การเยียวยา ตรงกันข้ามหากเราปฏิเสธความจริงเราจะต้องร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียเวลาในชีวิตไปอย่างไม่สิ้นสุด โดยไม่เคยได้ก้าวไปข้างหน้าเลย หลายครั้งเราหนีความจริงด้วยการหันไปหาความสุขปลอมๆ เราอาจดื่มเหล้าสูบบุหรี่ใช้สิ่งเสพติด เราอาจติดโทรศัพท์ติดโซเชียลติดความบันเทิง
เพียงเพื่อหนีความจริงที่กำลังไล่ล่า แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยช่วยได้จริง มันทำได้เพียงกลบเสียงความจริงไว้ชั่วคราว แล้วสุดท้าย ความจริงก็จะกลับมาดังก้องในหัวใจของเราอยู่ดี บางคนหนีความจริงด้วยการยิ้ม ยิ้มทั้งที่ในใจร้องไห้ หัวเราะทั้งที่ในใจแตกสลาย พูดว่ามีความสุขทั้งที่หัวใจว่างเปล่า ยิ่งทำอย่างนั้นนานเท่าไรหัวใจก็ยิ่งเหนื่อย และความทุกข์ก็ยิ่งทวีคูณ แต่เมื่อวันหนึ่งความจริงพังทะลุเข้ามา กำแพงที่เราสร้างไว้ก็จะพังทลาย หัวใจที่อ่อนล้าก็แทบจะรับไม่ไหว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการหันหน้าไปเผชิญกับมัน แม้มันจะเจ็บปวดในตอนแรก แต่การเผชิญหน้าคือการปลดปล่อย คือการวางภาระที่แบกมานานแสนนาน ลองคิดดูเถิดว่าถ้าเราไม่กล้าดูเงาของตัวเองเราจะอยู่กับมันด้วยความกลัวไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเรากล้าหันไปมองเราจะพบว่าเงาไม่เคยทำร้ายเราเลยมันเป็นเพียงสิ่งที่อยู่คู่กับเราเสมอ ความจริงก็เช่นเดียวกันมันไม่เคยทำร้ายใคร มีเพียงการปฏิเสธความจริงเท่านั้นที่ทำร้ายเรา บางครั้งความจริงอาจมาในรูปแบบของการจากลา คนที่เรารักเดินออกไปจากชีวิต เราร้องไห้เราทรมาน
เราหนีด้วยการไม่ยอมรับว่าเขาไปแล้ว เรายังคงรอเรายังคงฝากความหวัง แต่ความจริงก็คือเขาไปแล้วจริงๆ เมื่อเรายอมรับว่าเขาไปแล้วเราอาจเจ็บปวด แต่จากนั้นเราจะค่อยๆรักษาหัวใจของตัวเอง เราจะเริ่มต้นใหม่ได้ เราจะก้าวเดินต่อไปได้ แต่ถ้าเรายังปฏิเสธเราจะวงเวียนอยู่ในความทุกข์นั้นไม่รู้จบ บางครั้งความจริงมาในรูปแบบของความล้มเหลว เราทำงานผิดพลาด เราลงทุนแล้วขาดทุน เราทำสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่ไม่สำเร็จ เราหนีด้วยการโทษคนอื่น เราหนีด้วยการโกหกตัวเองว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ลึกๆในใจเรายังเจ็บ เมื่อเรายอมรับความจริงว่าเราพลาดเราล้มเหลว นั่นแหละคือก้าวแรกของการเรียนรู้ เพราะเมื่อยอมรับเราจะมองเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องแก้ไข อะไรคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ และอะไรคือเส้นทางใหม่ที่ควรเดินต่อไป ความจริงแม้จะเจ็บแต่ความจริงไม่เคยทำลายใคร สิ่งที่ทำลายเราคือการหลอกตัวเองการหนีและการปฏิเสธ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่เบาสบาย ถ้าเราอยากมีหัวใจที่เป็นอิสระ เราต้องกล้ายอมรับความจริงไม่ว่าจะขมไม่ว่าจะหนักไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด การยอมรับความจริงเปรียบเหมือนการถอนหนามออกจากเท้า ตอนที่หนามยังปักอยู่เราเจ็บทุกครั้งที่ก้าวเดิน แต่ถ้าเรากล้าถอนออกถึงจะเจ็บตอนถอนแต่หลังจากนั้นเราจะเดินได้อย่างอิสระ ชีวิตก็เช่นกัน ถ้าเรายอมถอนความลวงออกจากใจ แม้จะเจ็บในตอนแรกแต่จากนั้นเราจะเป็นอิสระจากความทุกข์ ความจริงที่หนีไม่พ้นจึงไม่ใช่ศัตรูแต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ มันสอนให้เราเติบโต มันทำให้เราแข็งแรง และมันเปิดประตูให้เราเข้าถึงสัจธรรมสูงสุดของชีวิต การกล้ายอมรับความจริงคือก้าวแรกของอิสรภาพ เพราะตราบใดที่เรายังไม่กล้ายอมรับเราจะติดอยู่ในกรงของการโกหกตัวเองเราจะวงเวียนอยู่กับเงาที่เราพยายามหนี และเราจะใช้ชีวิตไปกับการแบกสิ่งที่หนักอึ้งเอาไว้บนบ่า แต่เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้าและยอมรับความจริงชีวิต ก็จะเริ่มเบาลงเหมือนเราวางก้อนหินที่แบกไว้มานานแสนนานเหมือนเราถอดโซ่ตรวนที่พันธนาการหัวใจมานับปี การยอมรับความจริงไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหมดหวัง และการยอมรับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจมอยู่กับความทุกข์นั้นตลอดไป ตรงกันข้ามการยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ลองคิดดูเถิด ถ้าเราเจ็บป่วยแต่เราไม่ยอมรับว่าเราป่วยเราก็จะไม่รักษาเราจะฝืนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งร่างกายพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเรากล้ายอมรับว่าฉันป่วยเราก็จะเริ่มต้นหาทางรักษาเราจะเริ่มดูแลตัวเองเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพอ